เรื่องโรคระบาดนี้ก็ไม่ใช่ความผิดของใครแล้ตกอมีสิ่งนี่เกิดขึ้นหรือที่เกิดขึ้น,ก,นก็คือเราเป็น,นหน้าที่ที่จะดูแลแก้ไขให้ดีที่สุดถ้าเกิดมีความเข้าใจในปัญหามีควาเข้าใจไม่แย้วเขาไม่แแทนะัเขาว่ายอมรับตามบุญตามกรรมแต่มีเราเข้าใจใน สถานการมีการเข้าใจในปัญหาแล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับโรคเี่เข้าใจในปัญหาอันที่สองก็คือการแต่ข้อที่หนึ่งก็คือการมีการบริหารจัดการมีการบริหารจัดการมีแผนกระเดินเหตุมีการระบบในการปฏิบัติแก้ไขจุกจุดรู้ปัญหาแก้ไขไม่ถึงจุดเลย มีาการบริหารจัดการแล้วก็มาเวลาเดิกันก็ต้องให้ประชาชนได้เข้าใจถึงวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องและผลที่จะต้องปฏิบัติเพราะว่าการมีระบบหรือแผนาการปฏิบัติการแผนที่ไ,ได้วางไว้ตามความเป็นจริงตามสถานการณ์ ที่เกิดขึนแก้ตัวก็จะลดปัญหายอจะแก้ได้ใน่สุด ระบรมราโชบายในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานไว้เมื่อวันที่6เมษายนพุทธศักราช2563ณพระที่นั่งอมพรสถานพระราชวังดุสิตเพื่อเป็นแนวทางในการรับมือตั้งแต่มีการเริ่มแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในประเทศไทยที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะที่บุคลากรทางการแพทย์ก็ได้เสียสละทำหน้าที่รับมือกับผู้ป่วยต้องสงสยัยและผู้ป่วยติดเชื้ออย่างสุดกำลังในคราวเดียวกันนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้มีพระราชะดํรัสเป็นขวัญกําลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ด้วย่าวเป็นกําลังใจให้คุณหมอกัะพยาบาลน,นะคะ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมุ่งมั่นสารต่อพระราชปณิธานในการบำบัดทุกข์และแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรให้ได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขทรงติดตามสถานการณ์และการดำเนินมาตรการควบคุมและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 พร้อมทรงจัดหาและพระราชทานเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นแก่โรงพยาบาลต่างๆทั้งในสังกัดกระทรวงสาธารณาสุข สังกัดกรุงเทพมหานครโรงพยาบาลเหล่าทัพและโรงพยาบาลตำรวจอย่างต่อเนื่องรวมทั้งได้พระราชทานรถชีวะนิรภัยและรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษสำหรับใช้เป็นห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ลงพื้นที่เสี่ยงอย่างรวดเร็วทั้งในโรงเรียนวัดชุมชนแออัดและประชากรกลุ่มอาชีพเสี่ยงทั่วประเทศ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในระบบการเฝ้าระวังและค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกเพิ่มศักยภาพการบริการทางการแพทย์ให้ราษฎรได้รับความปลอดภัยสูงสุดน,นอกจากนี้ด้วยทรงห่วงใยราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในชุมชนแออัด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพักกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชะทานสิ่งของที่จําเป็นในการดํารงชีวิตแก่ราษฎรที่ต้องกักตัวไม่สามารถประกอบอาชีพตามปกติ โดยมีมูลนิธิราบประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปมัมศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานประชาชนจิตอาสาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนร่วมบรรจุถุงพระราชทานและนำไปมอบช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องตน้นยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาทีคุณเป็นล้นพน้นที่ทรงห่วงใยราษฎรเสมอมา แค่รู้ว่าได้รับของพระราชทานจากพระองค์ก็น้ำตาไหลแล้วค่ะดิฉันดิฉัปรื่มด,ดีใจมากค่ะที่ได้รับของพระราชทานของพระเจ้าอยู่หัวและพระราชีเนวันนี้เปเรื่องงานี่เป็นโรคระบาดเยอะไม่ได้ทํางานมาอหาจหกาินอะไรกันไม่ได้ดีใจมากเลยค่ะดีใจที่สุดในโลกเลยค่ะดีใจค่ะที่ได้ถุงยางชีที่ท่านพระราชทานมาให้ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญค่ะ สายทาน้ำพระรชลือไทยดินไหลไม่เคยเลือนหายเพื่อคลี่คลายทุกเข็นแก่อาณาประชาราษฎได้ร่มเย็นภายใต้ร่มพระบรมีสร้างขวัญและกำลังใจในการดำเนินชีวิตให้ฝ่าฟันปัญหาวิกฤตโควิด -19 และกลับมาดำรงชีวิตอย่างปกติมีความสุขตามวิถีชีวิตใหม่อย่างมั่นคง